สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เราจะมาทำไข่เจียวอินเตอร์ค่ะ พี่สุจะใช้ไข่ไก่4 ฟองค่ะ ก็มีไส้กรอกเจนะคะ มีปูอัดเจ มีถั่วฝักยาว อันนี้ใส่ ซอสปรุงรสไป1 ช้อนโต๊ะค่ะ พี่สุหั่น ต้นผักชีฝรั่งไว้นะคะ ค่ะ ก็ใส่ อันนี้ลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ ผักชีฝรั่งหรือต้นหอมได้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากันเลย ค่ะ พี่สุก็จะเอาถั่วฝักยาวนะคะ เส้นเดียวค่ะ ใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ ค่ะ ให้ทั่วกระทะเลย แล้วเราไม่ต้องรอกระทะร้อนนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่เราตีไว้ ค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราก็เกลี่ยหน่อยนะคะ เกลี่ยผักให้ทั่วๆนิดนึงค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะโรย นี่ลงไปค่ะ อันนี้ก็ใส่ปูอัดเจลงไปค่ะ ก็พี่สุจะโปรยพริกไปเฉพาะตรงกลางค่ะ คุณยายจะได้ทานได้ ถ้าไม่ได้ทานไม่ได้อีก ไฟอ่อนๆค่ะ ข้างสุกหรือยัง น่าจะได้แล้ว น่าจะได้ละ เพราะว่าไข่เลื่อนละ เนี่ย ถ้าไข่เลื่อนนี่แปลว่าได้แล้วค่ะ ได้แล้วเราก็จะกลับไข่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะเพื่อนๆ กลับไข่ลงมาในกระทะ อึ๊บ โอเคค่ะ ดูว่าข้างโน้นมันเริ่มดำเข้ม เอ้ย ไม่ใช่น้ำตาลแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ตักใส่จานค่ะ ไข่เจียวอินเตอร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สุก็มาโรยหน้าด้วยออริกาโน่ค่ะ จะทานกับซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วทานเฉยๆนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่ารสชาติมันพอดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ